พื้นที่รับการตรวจสอบนะครับ ตอนนี้จะเดินเข้าไปนอน ในลานสนามนี้เพื่อ รอรับการตรวจสอบ
กับผมร้อยตรีทวานนท์เข็มเงิน ผู้ฝึกทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผลัดที่หนึ่งได้นำทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผลัดที่หนึ่งมารับการตรวจสอบแถวชิด มีจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง นายนับ
พันได้เชิญญาติ มาชมการตรวจสอบและรับประทานอาหารร่วมกับผู้บังคับบัญชา พร้อมกับทหารใหม่ทุกคน ดังนั้น ขอให้ทหารใหม่ ได้ตั้งใจปฏิบัติในการรับการตรวจสอบ อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อแสดงออกถึงประสิทธิภาพระเบียบวินัย ตลอดจน จิตสำนึก ในโอกาสนี้ กระผมขอเปิดการตรวจสอบการฝึกแถวชิด ของทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผลัดที่หนึ่ง ณ บัดนี้
ช่วงแขน
หน้ากระดาน สองแถว เปิดระยะ จัดออก ขาไป ไป ตามระเบียบ เอา
ตอนนี้กรรมการก็จะไปยืน ตรวจ ตรวจชื่อตรวจ
เอา เอา นับตลอดเอา
ยอดฐานใหม่ก็จะได้เห็นนะครับในการนับ ในยอดทั้งหมด อ่ะมียอดทั้งหมด
หน้ากระดานสามแถวเปิดระยะ ต่อไปจะให้ทำการเปลี่ยนรูปแถว จากหน้ากระดานสามแถวปิดระยะ เป็นหน้ากระดานสามแถวเปิดระยะ สารใหม่ แถว ต้อง หน้ากระดานสามแถวเปิดระยะ จัดแถว
จะเห็นว่าเป็นการใช้กำลังนะครับใช้พละกำลังทั้งนั้นถ้าร่างกายไม่แข็งแรงความอดทนไม่พอ
ฐานใหม่
นะครับ
เอ้ย
อ่า
ครับ
ญาติญาติช่วยตบมือเป็นกำลังใจแก่พวกเรา
ทำการเปลี่ยนรูปแถว ฐานใหม่ฟังเรียกแถว แถวตอนเรียงสอง อาเดียว
ตอนนี้นะครับตอนนี้จะเห็นว่าการวิ่งการวิ่ง ลุกทันทีนะครับถึงจะล้ม ก็ต้องรีบไปให้ทันนะครับไปให้ทันในเวลาที่กำหนดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ มันมีผิดพลาดได้นะครับแต่ว่า ต้องแก้ไข ตอนนี้ผู้ฝึกเก่งมากนะครับ ตบมือด้วยครับ ใช่แสดงความ เห็นความแข็งแรงนะครับเราจะ เฮ้ยผ่านแล้วก็ผ่านไปนะครับ ที่จริงนะครับพอดีมันล้มนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร อ่ะ ช่วยตบมือเป็นกำลังใจให้กับนะครับ ด้วย แม่ไม้มวยไทย หรือมือเปล่านะครับป้องกันด้วยมือเปล่า โดยไม่มีอาวุธ ใช้มือ ใช้เข่าหมัด ทุกอย่างศอกเข่าหมัดล้วนๆนะครับ ต่อไป มือเปล่ากับมีดนะครับมือเปล่ากับมีด มีดสั้นกับมีดสั้น เราจะมีรถนะครับมีรถเพื่อรับไป ให้ญาติได้ร่วมกิจกรรมในการปลูกหญ้าฝากเพื่อเพื่อพระเกียรติในหลวงของเรานะครับตรงที่สวนกาญจนาตรงโน้นนะครับตรง ด้านหน้า